โอ้ย ตำจนหอบละ <laughs> ผัดเผ็ดกบ
โอ้โหไปแล้วหนึ่ง
ไปแล้วหนึ่ง กบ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 นี่
อบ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 
อบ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  ผัดเผ็ดอบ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  ผัดเผ็ดโดยพ่อครัววันนี้มีพ่อครัว สามพ่อครัวเลยวันนี้ ผัดให้หอมหอม
ครับน้ำปลาหนึ่งดอก
อืม น้ำปลาใส่ไปนี่โอ้โห ชา ผัด <laughs>
นี่บอกจะไม่จ้าไว้ละ
เอี้ย นี่ มีพ่อครัววันนี้มีพ่อครัว ผัดกะเพรากบเอ้ยไม่ใช่ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดกบเคโร ใส่น้ำล้างครกลงไป
ด้วย
นี่ทีเด็ดอยู่ตรงนี้เนาะ น้ำล้างครก
เข้มข้น
เข้มข้นนี่ ฝีมือหลานชายวันนี้หลานชายผัดกับ ผัดเผ็ดให้กิน อันนี้ <laughs> อันนี้พ่อครัว พ่อครัวหนึ่งพ่อครัวสอง <laughs> อ่ามันหอย อ๋อเดี๋ยวเค็ม
ทอดนิดนึง
รสนิดนึง
ที่เอาลง
<laughs>
เออ แค่ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวนี่ <laughs> มีคนลุ้น
ปลานิดนึง
กลัวเค็ม น้ำปลาพอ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 
พอเค็ม
ไม่แล้วไม่แล้ว
ฮะแย่
โอ้
นี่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 
โอ้
รอให้หน่อย
อันนี้พ่อครัว <laughs>
บอกว่า ครับใส่พวกกะเพรา
ใส่กะเพราไป กะเพรากับ
ชะอม
ชะอม นี่ อุ้ย โอ้ย โอ้ยหอม
กับแก๊ส
อ่า มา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 นี่ กับข้าวก็ดีนะกับแกล้มก็เลิศ โอเค โอ้ น่ากิน